สวัสดีครับเพื่อนๆอ่าสวัสดีเพื่อนๆชาวแชร์เรื่องเกษตรทุกคนนะครับ ก็คลิปนี้ จะพาเพื่อนๆมา เก็บผักนะครับผม ก็ตอนนี้เป็นเวลาตอนเช้านะครับ เวลาก็อยู่ประมาณ อ่าหกโมงกว่าๆเกือบเจ็ดโมงนะครับผม ก็ จะพาเพื่อนๆมาเก็บผักนะครับ ก็นี่เป็นผักผักบุ้งนะครับผม วันนี้ก็จะเก็บผักส่งนะครับ เอาไปส่งนะครับผม ตัวนี้เป็นผักบุ้งนะครับ เป็นผักบุ้งแก้วนะครับ หรือผักบุ้งที่ใช้กินกับส้มตำนะครับ นั่นเองนะครับผม ก็จะเป็นทุ่งนะครับ เป็นทุ่ง กว้างๆนะครับ แล้วพอดีมีผักบุ้งเกิดนะครับผม ก็ เลยจะพาเพื่อนๆมาเก็บ เอาไปจำหน่ายนะครับผม แล้วก็ ผักอื่นๆอีกนะครับ มีผักขม นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ก่อนอื่นเดี๋ยว จะพาเพื่อนๆมาเก็บผักบุ้งกันก่อนนะครับ นี่นะครับ เป็นยอดผักบุ้งนะครับ ยอดอ่อนๆนะครับผม ประมาณนี้ครับผม ผมก็จะเก็บประมาณนี้นะครับ ก็จะเก็บ แล้วก็ปิดใบ บางส่วนทิ้งนะครับ แล้วก็จะรวมกันนะครับ แล้วเอาไปล้างมัดทีเดียวเลยนะครับผม ก็ไปดูกันนะครับ ก็จะเดินแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเลือก เฉพาะยอดอ่อนๆนะครับ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จะปิดใบนะครับ ก็จะปิดใบออกนะครับผม ให้เหลือแต่ยอดอ่อนๆ ประมาณนี้นะครับผม ก็จะใช้ได้นะครับผม นี่นะครับผม ก็จะเอาแค่ช่วงยอดอ่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ ยอดสวยๆนะครับ ก็มีนะครับ เยอะ นี้เลยนะครับผม ก็จะเอาความยาว ไม่มากนะครับผม ประมาณนี้เลยครับ แบบนี้นะครับ เขาเลื้อย อยู่ ไปทั่วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแตงไทยนะครับ เลื้อยปนกับแตงไทยไปเลยนะครับ ตัวนี้เป็นต้นแตงไทยนะครับ ใบแตงไทย ผลนะครับผม เป็นแตงไทย ที่ปลูกไว้นะครับ แล้วผักบุ้งก็ เลื้อยคุมนะครับผม เลื้อย เลื้อยผ่านนะครับ ก็ ออกยอดมากมายนะครับผม นี่นะครับ จริงๆก็ยอดเยอะนะครับ นี่ครับ ก็เก็บไปหลายครั้งแล้วนะครับผม เวลา เก็บไปแล้วครับ เขาก็แตกออกมาใหม่นะครับ เวลาเราเก็บออกไปเขาก็แตกอีกนะครับ แตงไทยนะครับ สุกแล้วนะครับผม ตัวนี้สุกแล้วนะครับ แต่รู้สึกว่าจะช้ำหน่อยนะครับ นี่ครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ น่าจะสุกแล้วนะครับผม ก็ ผมเอาตะกร้ามาด้วยนะครับ เดี๋ยว เอาไปใส่ตะกร้ากันครับ ตัวนี้นะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเอาไปใส่กันเลยครับผม ก็ ริมทางนะครับ ก็มีผักบุ้งนะครับ อยู่นะครับผม เยอะแยะเลยครับ นี่เลยครับ ก็ เก็บไปเรื่อยๆครับ นี่นะครับ ยอดอ่อนๆสวยๆนะครับ อ่อนๆเลยครับผม นี่นะครับ เขาเลื้อยมาแบบ ถึงตัวแตงไทยนะครับ นี่อีกครับผม แตงไทยครับ ตอนนี้ก็ น่าจะเก็บได้แล้วครับผม น่าจะแก่จัดแล้วครับ สีเขาเปลี่ยนละ นี่ครับผม ผมก็จะเก็บเลยครับ มีหลายลูกนะครับที่ตัวนี้ก็สุกแล้วแต่ว่า น่าจะเสียนะครับ เนื่องจากฝนเขาตกนะครับ ฝนตกมา เมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนฝนตก นี่ครับ ก็ต้องเก็บเลยครับผม เพราะว่า จะเน่านะครับผม นี่เหมือนกันครับ ก็ตัวนี้เป็นมะระขี้นกนะครับผม ที่ได้ปลูกไว้นะครับ พอดีเกิดพายุนะครับ ลมแรงมากครับ ก็ ค้างที่ทำไว้หักระเนระนาดเลยครับ แต่ก็ยังมีบางส่วนนะครับ ที่ยังตั้งอยู่ แล้ว มะระขี้นกเขายังไม่ตายนะครับ ก็ไม่ถอนไปด้วยนะครับ ก็มีต้นไม้ใหญ่นะครับ ล้มนะครับ ล้มไปเลยนะครับ ผมก็เลยไม่ได้มาดู มาทำนะครับ ยังไม่ได้มาดูมาทำนะครับ หญ้าก็ขึ้นสูงนะครับ ก็เดี๋ยวมาเก็บมะระขี้นกกันเลยครับผม ก็จะติดนำติดไปด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็มีบ้างประละประลายนะครับ ก็จะเก็บติดติดไปนะครับผม ให้มันมีผักหลายๆอย่างนะครับ เวลาเรานำไปขายแล้ว นำไปจำหน่ายแล้วมัน จะได้มีให้ลูกค้าหรือ ผู้ซื้อนะครับ ได้เลือก ดูนะครับ หลายๆอย่าง มันเป็น อีกอย่างหนึ่งครับ เทคนิคในการดึงดูดด้วยครับผม ให้ลูกค้าเข้ามาชมมาดูนะครับผม ถ้าเรามีผักน้อย อย่างนะครับ อ่า มันก็ไม่น่าซื้อครับผม นี่นะครับ อยู่ข้างในนะครับ มันเลื้อยอยู่ข้างในนะครับ ก็ จะลำบากสักนิดนึงนะคะ เพราะว่า เขาล้มครับ คือ ค้าง มันล้มลง นะครับผม ทำให้ลำบากในการ เข้าเก็บนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะถ่าย ให้ดูอีกครั้งนะครับ ตอนเก็บเสร็จแล้วนะครับ คือผมต้องมุดเข้าไปเก็บนะครับ ไม่สะดวกในการถือกล้องถ่ายไปด้วยครับผม ก็ได้มาแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่มากนะครับผม แต่ก็พอเอาไป ผสมกันนะครับ กับหลายๆอย่างนะครับ ทำให้แลดูมีผักหลายชนิดนะครับ มากขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะเอาไปใส่ถุงนะครับผม ตัวนี้ก็น่าจะได้สัก สิบบาท น่าจะได้นะครับผม ก็ เดี๋ยว ไปดู อีกทีนะครับ ตอนที่ อ่า เรานำไปส่งนะครับผม ครับผม ก็ นะครับ ก็หลังจากเก็บผักบุ้งฝั่งนู้นเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ย้ายมาฝั่งบ่อหลังบ้านนะครับ ก็ว่าจะมาเก็บสายบัวได้ครับ บัวสีแดง ก็เก็บมาได้สักหน่อยแล้วนะครับ กลับมาเก็บฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นผักบุ้งอ่าแดงนะครับ ผักบุ้งแก้วแดงนะครับ ยอดจะเป็นสีแดงอมน้ำตาลนะครับ ก็ อ่อนๆครับ พอดี เมื่อวานนะครับ เมื่อวานตอนกลางคืนนะครับ ฝนตกหนักมากนะครับ ตอนแรกก็น้ำยังไม่มีขังนะครับ เท่าไหร่นะครับ ก็ตอนนี้ก็ขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ มีน้ำขังเยอะทำให้ผักบุ้ง นะครับ ที่เคยมีนะครับ จมอยู่ในน้ำนะครับ ก็มียอดอ่อนบางบางยอดก็ลอยขึ้นมานะครับ ที่ยาวๆนะครับ แล้วตอนนี้ฝนตกด้วยครับ ฝนตก นะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ ผิวน้ำนะครับ ฝนตกปล่อยๆนะครับ ทำให้ ผม อ่าถ่ายวิดีโอลำบากนะครับผม ก็ หลังจาก เก็บฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็แวะไปตัด หน่อไผ่มาแล้วนะครับ ไปตัดหน่อไผ่มาแล้ว ก็เดี๋ยวหลัง ก็เลยมาเก็บผักบุ้งต่อฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะเก็บสายบัว บัวแดงนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ บัวแดง จากภาพขยายนะครับผม อ่า อีกสักหน่อยนะครับ ก็ จะขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวไปเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดู บัวแดงนะครับ ก็ตอนนี้น้ำก็ประมาณเข่านะครับผม ก็น้ำยังไม่สูงเท่าไหร่นะครับ อ่า สายของบัวแดงนั้นก็ น่าจะยังไม่ยาวนะครับผม ก็ประมาณเข่าของผมนะครับ นี่นะครับ ก็จะเก็บไปนะครับ ตอนนี้ก็เอาไปขายด้วยครับผม ก็สามารถนำไปแกงสายบัวนะครับ ได้นะครับ นำไปทำแกงสายบัวไปผัด อ่ ได้นะครับ ตอนนี้นะครับก็ข้างล่างเป็นเลน นิดนึงทำให้เดินลำบากนะครับผม ก็สายยังไม่ยาวเท่าไหร่นะครับผม จาก ที่ผมถ่ายเพื่อนๆได้ดูนะครับสายยังไม่ยาวนะครับ ก็ แต่ก็พอเก็บได้นะครับ ฝั่งนี้จะมีเลนเยอะนะครับฝั่งที่ผมเดินอยู่ เลนเล็กซะหน่อย นี่ครับ ขึ้นเต็มเลยนะครับ เนื่องจากน้ำ เพิ่งจะขึ้นมานะครับฝน นี่ครับ ก็ทำให้ มียอดบัวได้เก็บนะครับ สายครับ พูดผิดต้องขออภัย มีสายบัวได้เก็บนะครับขึ้นมาอีกหนึ่งอย่าง นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมก็จะขอหยุด ภาพไปตรงนี้ก่อนนะครับพอดีมีฝนนะครับผม ก็เครื่องโทรศัพท์ก็ มีเปียกบ้างแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงผมเก็บเสร็จแล้วเดี๋ยว ผมจะไปถ่ายรวมรวบให้ดูอีกสักหนึ่งอย่างนะอีกอีกทีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวขอแค่นี้ก่อนนะครับฝนเริ่มตกแรงขึ้นนะครับผม ก็ตอนนี้ก็เอาผัก กลับมาแล้วนะครับก็ทำการเตรียมเสร็จแล้วครับผมก็ก็ จะเอาไปขายก็ต้องเอามาล้างทำความสะอาดก่อนนะครับตอนนี้ก็ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ล้างทำความสะอาดตัดส่วนที่ไม่เอาออกนะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับ เตรียมนะครับเอาไป อ่าส่ง จำหน่ายที่ร้านนะครับฝากที่ร้านนะครับเขาขายนะครับผม ก็ ที่จะมีนะครับก็เป็นตัวนี้เลยครับมีแตงไทย มีน้ำเต้า สามผล ก็ อย่างที่บอกนะครับก็มีน้อยก็เอาไปเสริมนะครับเพื่อให้ดูมีหลากหลายขึ้นนะครับผม แล้วก็เป็นผักบุ้งแก้วนะครับผมผักบุ้ง อ่า กินยอดนะครับ ส้มตำอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็ มีสายบัวนะครับสายบัวก็ที่เก็บมาได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็ ฝนเพิ่งตกนะครับ เพิ่งมีน้ำนะครับจากที่ตอนแรกน้ำแห้งไปเลยนะครับในบ่อน้ำไม่มีนะครับ ก็ทำให้มียอดหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็มีหน่อไผ่นะครับที่ไปตัดในสวนนะครับแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ บาง บางอย่างที่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับเนื่องจากอ่ามันมีฝนตกบ้างนะครับก็ทำให้ไม่สามารถถ่ายได้นะครับ ตัวผมเองก็ต้องรีบไปตัดนะครับ ก็มีมะระ ในคลิปอย่างในคลิปนะครับ ก็เอามาใส่ถุงนะครับ สองถุงนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะได้แล้วครับ ยี่สิบบาท นะครับผม แล้วก็มีดอกขจรนะครับ ดอกขจรก็ อยู่หน้าบ้านเลยครับ ตรงนั้นนะครับ อ่า ห้อยๆนะครับ เป็นดอกขจรนะครับ ผมก็ เก็บได้เรื่อยๆนะครับ ถุงหนึ่งนะครับ เพิ่ง เพิ่งจะเลื้อยนะครับ เพิ่งจะปล่อยเลื้อย แล้วก็มีผักขม ผักขมนะครับ ก็ เก็บมานานนะครับ ตอนนี้ก็เริ่ม เก็บเล็มแขนงนะครับ ก็เป็นแขนงอ่อนๆนะครับ ช่วงนี้นะครับ เพราะว่า ตัวต้นนะครับ ก็ตัดยอดไปแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็ ทำการเป็นแขนงอ่อนๆแทนนะครับ แบบนี้นะครับผม ก็ เท่าที่มีนะครับ ก็เดี๋ยวก็เอาไปส่งนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ก็เป็นค่า เนื้อ ค่าอาหารนะครับ สำหรับ ตัวผมเองนะครับ ก็ปลูกไว้ บ้าง ก็แล้วก็บางอย่างก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติบ้างนะครับ ก็ เก็บ เอามากินบ้าง เหลือ มีเยอะก็เอาไปขาย แบบนี้นะครับผม ก็ นำรายได้ที่ขายได้นะครับ มา ซื้อเนื้อหมูเนื้อไก่ เอามาทำกับข้าวนะครับผม ก็เป็นการทุ่นนะครับ ทุ่นค่าใช้จ่ายนะครับ ประหยัดค่าใช้จ่าย ไปนะครับ ตอนนี้ก็เป็นแปลงผักที่ผมลงไปใหม่นะครับ เป็นผักกาดเขียวปีนะครับ หรืออ่า บางที่ก็เรียกผักกาดหินนะครับ หินนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ผมลงไว้ตรงนี้นะครับผม ก็ลงต้นอ่อนตรงนี้นะครับ แล้วก็คัด คัดออกไปนะครับ คัดออกไปขยายลงนะครับ ก็ ขยายลงไปบ้างนะครับ ตรงนี้แล้วก็ ทางนี้นะครับผม ก็ เพิ่มนะครับ เอา ไว้ตัดขายส่งนะครับ แล้วก็กินเองด้วยนะครับ แล้วก็แบ่งปัน อ่า พี่ๆน้องๆนะครับ กิน นะครับ แล้วก็มีถั่ว ตอนนี้ปลูกน้อยนะครับ ถั่ว เพราะว่าช่วงนี้อ่ามีเพี้ยนะครับ ลงนะครับ เพราะว่า เขาตัดป่านะครับ มีการตัดป่า ป่าช่วงรอบบ้านนะครับผม เป็นต้นกฐินนะครับ ทำให้ ทั้งยุงทั้งเพี้ยนะครับ ออกมา ออกมาเข้าที่สวนนะครับ เต็มเลยครับ แล้วก็ นี่นะครับ สรุปนะครับ ที่ อ่าแก้วมังกรที่ถ่ายไปในคลิปก็หลุดอีกตามเคยนะครับ ไม่ได้กินนะครับผม เนื่องจากว่าน่าจะเป็นเพราะว่าฝนตกด้วยล่ะครับผมเพราะว่าหลังจากทำคลิปมาอ่าแก้วมังกรนั้นไปนะครับ ฝนก็ตกมาติดต่อกันเลยนะครับผมแทบทุกวันเลยครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ตั้งเค้ามาอีกแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ ตั้งเค้ามาอีกแล้วก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวก็รอรุ่นใหม่นะครับ แล้วก็นี่ครับอ่าต้นนี้นะครับ ต้นอายุเจ็ดเดือนนะครับ ก็ออกดอกเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่ แน่ใจว่าจะได้กินหรือเปล่าครับ แล้วก็จะมาครับเพื่อนๆมาดูนะครับองุ่นนะครับ ก็ติดผลแล้วนะครับ ก็เหลืออยู่พวงเดียวนะครับ ส่วน อ่าช่ออื่นๆ ดอกอื่นๆก็ร่วงหมด นี่นะครับ ใต้ช่อนะครับ ก็ร่วงหมดแล้วนะครับ ผมเนื่องจากว่าอย่าง ที่บอกนะครับ ทั้งแมลงทั้งฝนนะครับ ลงอย่างหนักเลยนะครับทำให้ทั้งดอกร่วง แล้วก็อ่า ใบนะครับ แมลงลงนะครับ จะมาแมลงนี้จะมาช่วงหน้าฝนประจวบเหมาะกับเขาตัด ตัดป่าด้วยนะครับ รอบบ้านออกไปนะครับ ทำให้มาลงอยู่ที่บ้านผมบ้านเดียวเลย เนื่องจากบ้านผมยังเป็นสวนอยู่นะครับ ในรอบๆพื้นที่นี้ มี มีบ้านผม ที่เดียวนะครับ ที่เป็นสวน นอกนั้นก็เป็นบ้านพักบ้านหลังนะครับ ก็ ยังไงเดี๋ยว ผมจะนำผัก ที่ได้ไปส่งนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกสักนิดนึงครับ อ่า อ่า ที่ที่ผมนำขายอ่ะ อ่า อ่า แผง แผงที่วางขายนะครับ ก็ เดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอเตรียม เตรียมรถเตรียมอะไรก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะตัดไปให้เพื่อนๆได้ดูที่แผงขายเลยนะครับผม ก็ตอนนี้กำลังขับรถออกมานะครับ ผมก็เตรียมผักเตรียมอะไร ขึ้นรถเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวขับรถเอาไปส่งนะครับ ที่แผงนะครับ อ่า ก็ น่าจะ ขับ สักประมาณสักอยู่ ระยะทางก็ประมาณสัก เกือบเกือบ สองโลนะครับ ประมาณโลหนึ่งโลนิดๆนะครับ ผมหนึ่งกิโลนิดๆนะครับ ก็เดี๋ยวก็ถึงแล้วครับผม ก็ ไปเดี๋ยวไปดูอีกทีตอนถึงเลยนะครับผม เอาละครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ตรงนี้นะครับ เป็นร้าน ค้าที่ผมเอามาฝากขายนะครับ ตอนมัน มันเป็นร้านของอาผมเองนะครับ ผม อาผมเขาอ่าเปิดปั๊มน้ำมันนะครับ ผมก็เลยนำผัก ที่มีในสวนนะครับ มาฝากอา เขาขายนะครับผม ก็เอามาทำรายได้นะครับผมอาก็ใจดีนะครับ ขายให้ผมนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงผมลงไปขนผักอ่า วางที่หน้าร้านก่อนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยว ผมถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับผมก็ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับ ได้เรียงเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวฝากอา ไว้ขายนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับผมก็หลายๆเอามารวมกันนะครับ หลายๆอย่าง นะครับ ให้ดูน่าซื้อขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็ ขอจบเพียงเท่านี้เลยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ